สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Victory Bike ด้วยแล้วกันนะครับ นี่วันนี้เรามาออกทริปกับตัวพันนะครับ เอส พันทั้งสองคันนะ ทั้งซ้ายและขวานะ แล้วก็มีแบบ อาร์ หนึ่งหกห้าศูนย์ นะ วันนี้เราพาเจ้า xmax มานะครับ นี่ก็ จะกลับว่าจะไปตามถ่ายคลิปเพื่อนๆนะครับ แต่เดี๋ยวดูตอนออกปั๊ม ผมบอกเลย ไม่ทันได้ถ่ายนะ ไปหมดแล้ว ออโต้สามร้อยก็จะประมาณนี้นะครับ เศร้าใจ ไม่เป็นไรครับ เจอกันปลายทางนะ ไปไปไป ตอนนี้เราก็เหลือเราคนเดียวแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยๆตามเพื่อนๆไปแล้วกันนะ ให้เขาไปถึงก่อนครับ ค่อยๆขี่ไปนะครับวันนี้ ทริปชิวๆ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึง รถ xmax สามร้อย นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะ มีคนถามผมหลายคนอยู่นะว่าแบบ เอ้ย ทำไม ใช้ xmax นะฮะ ทั้งๆที่มี Forza นะ ขาย Forza ไปซื้อ xmax นะฮะ จริงๆ จริงๆก็ไม่มีอะไรนะฮะ ผมว่ารถมันก็คล้ายๆกันนะฮะ อารมณ์มันก็ใกล้เคียงกันนะ เดิมๆก็ไม่หนีกันมากนะ แต่ว่า ผมขายรถด้วยแหละนะฮะ ซื้อมาขายไปเรื่อยๆนะ จริงๆไม่มีอะไรดีกว่ากันนะ เหมือนกันนะ ดีคนละด้านนะ ประมาณนี้นะ เผื่อใครสงสัยว่าแบบ เอ้ย มันไม่ดีเหรออะไรยังไง ดีครับ ดีทั้งคู่นะ ดีเหมือนกันแหละนะ เดิมๆนี่ผมว่าเหมือนกันเลยนะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ต่างก็คือเรื่องของ ช่วงล่างนะฮะ ช่วงล่างนี่ จะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ ระหว่าง xmax กับ Forza นะครับ xmax จะรู้สึกว่ากระชับและนิ่งกว่านะ น่าจะเป็นด้วยแผงคอหน้าสองชั้นอะไรอย่างงี้นะ ที่ทำได้ดีกว่านะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ บูทแท่นเครื่องนะครับ ก็เป็นการวางมาแบบคนละแบบกันเนาะ ก็ได้คนละแบบนะครับ แต่ Forza นี่ต้อง ความดีความชอบอยู่ที่เครื่องยนต์เลยนะครับ เทคโนโลยีแบบเขาค่อนข้างดีนะ แล้วก็ชิลไฟฟ้านะ ก็อย่างที่บอกครับ มีดีอย่างเสียอย่าง ชอบแบบไหนก็ เลือกแบบนั้นนะ เอาไว้ขี่ออกทริปไปด้วยกันนะครับ แต่ขี่กับตัวพันยังไงก็ไม่ทันนะครับ ไปโน่นแล้วนะ หายไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้ ดีอย่างเสียอย่างนะ ทุกๆอย่างนะครับ ก็ประมาณนี้ วันนี้อากาศดีนะครับ หลังจากที่ฝนตกกันมาอย่างต่อเนื่องกระหน่ำมาอยู่หลายวันนะครับ วันนี้ก็ค่อนข้างร้อนๆแดด เปรี้ยงๆนิดนึงนะฮะแต่ก็เมฆก็เยอะอยู่ วันนี้ทีมงานเราก็ สุยโมโตนะ สายซิ่งกันเหมือนเดิมนะ ปกติจะเอา เอ็ม ดี ศูนย์ เก้า ออกมาขี่นะครับเส้นนี้จะไม่ค่อยเอารถออโต้ออกมาขี่เพราะว่า มันจะตามเพื่อนๆไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะเค้นรถมากเกินไปเราก็จะขี่อยู่ประมาณนี้นะ ไม่เค้นรถมาก เน้นประหยัดน้ำมันนะครับวันนี้น้ำมัน สองร้อยนะ น่าจะเพียงพอแล้วก็เหลือๆ ก็ถนนเส้นนี้เป็นเส้นดอยสะเก็ดไปเชียงรายนะครับ สมัยก่อนนี่แบบโอ้โหถนนดีมากแต่เดี๋ยวนี้เริ่มเละเทะอยู่เหมือนกันนะ เริ่มมีรอยประอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะถนนเป็นคลื่นอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้ตรงนี้นี่ สวยเหลือเกิน Xmax คันนี้ก็แบบเดิมๆนะ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ โช้คก็เดิมนะเดิมทุกอย่าง แต่บรรยากาศดีจริงวันนี้ เอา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  เราก็จะแซงพี่เขาก็จะเลี้ยวนะ จริงๆถามว่ารถสามร้อยนี่เอาไว้เที่ยวไว้ออกทริปไหวไหมนะผมว่าแบบไหวแบบสบายนะ ถ้าไม่ได้เอาไปเคี่ยนหรือว่าไม่ได้เอาไปซิ่งแบบตัวพันนะหรือแบบตัวหกร้อยอะที่เขาแบบเออกำลังมันเยอะๆนะ แต่ถ้าขี่เรื่อยๆชมวิวกันไปนี่ผมว่า มันดีมากอะ มันไม่เหนื่อยนะ โอ้แถวนี้น่าจะน้ำท่วมก่อนนะ ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นนะ ตรงยาวๆ เอาตรงๆช่วงล่างเดิมๆนี่ จะ xmax หรือ forza ก็แล้วแต่นะ เจอโค้ง High Speed อย่างนี้นี่โอ้โห ดิ้นกันไม่รู้จะดิ้นยังไงนะ รถมันไม่ได้เหมาะกับการแบบ โค้ง High Speed แบบขนาดนั้นนะ แต่ในดอยทำได้ดีทั้งคู่นะโค้งในดอยโช้คเดิมยังไงก็ไหวนะ ผมก็ขี่ได้ปกติ แต่ถ้าเป็นถนน high speed อย่างนี้เฉยๆ โช้คมันนุ่มนะครับ มันยวบเกินไป แต่ขี่ในเมืองโช้คแบบนี้กลับดีนะ ขี่สบายนะ ไม่เหนื่อย ก็ต้องแลกกันไปนะ ดีอย่างเสียอย่าง ชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้น ความเร็วที่ใช้ก็ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ ประมาณนี้ ไม่เค้นเครื่องมากเกินไปนะ ผมขี่มาทั้งคู่นะ ทั้ง xmax ทั้ง forza นะ ผมก็ว่ามันอารมณ์คล้ายๆกันนะ สองรุ่นนี้ คันหนึ่งลูกโตนะครับ คันหนึ่งชักยาวนะครับ แต่พวก พวกเราก็แบบเน้นเอาไว้ออกทริปกันนะ สบายๆ ในกลุ่มมีเกือบจะทุกรุ่นแล้วเนี่ย ตอนนี้ยังขาดซันเตสนะ ยังไม่ได้ลองบนถนนจริงๆนะ โอ้โห วันนี้เหงาๆจริงๆครับ เพื่อนๆหายหมดเลย ขี่คนเหงาๆ บางโค้งนี่แบบล็อกคันเร่งเข้าไม่ได้นะครับ รถดิ้นมาก ตอนนี้ก็ใส่ยางของ Pirelli อยู่นะครับ Pirelli ที่เป็นของรถสกูตเตอร์นะครับ เป็น เอส ซี นะครับ เป็นสายฟ้าของสกูตเตอร์นะครับ นึบสุดๆ แต่ตอนนี้โช้คไม่ไหวครับ ยางโคตรดี แต่โช้คมันไม่ได้นะ จริงๆวันนี้รถก็ดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ดูแบบโล่งๆอยู่ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ขี่รถแล้วได้เห็นแบบบรรยากาศรอบข้างนะครับ ว่าแบบเออมันมีอะไรให้ดูบ้างนะ มีภูเขา มีแบบต้นไม้เขียวๆให้ดูนะ ปกตินี่จะ ซิ่งไม่ดูอะไรเลยนะ ดูแต่แบบพื้นถนนอย่างเดียวนะ ตอนนี้ได้เห็นบรรยากาศแบบโอ้ ถนนสวยมากจริงๆแล้ว ถ้าเราขี่ช้าๆ ตอนนี้ก็ขับราวๆนี้ก็ยี่สิบกว่ากิโลลิตรนะครับ ประหยัดมาก ท่อเดิมด้วยนะ เงียบหูมากตอนนี้ ตรงนู้นดินสไลด์แน่ๆ วันนี้เพิ่งสังเกตว่าแบบเออถนนเส้นนี้มันสวยดีนะ ปกติไม่ค่อยได้ดูเลยจริงๆ ขี่อย่างเดียวนะครับ บิดอย่างเดียว การขี่ช้าๆก็ทำให้เราได้ เห็นบรรยากาศอะไรใหม่ๆนะ ได้รับชมบรรยากาศรอบๆข้างบ้างนะ ว่าแบบมันเป็นยังไงนะ ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ เดี๋ยวผมก็จะตั้งสมาธิขี่ไปเรื่อยๆ กินลมชมวิวไปก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะไปถึงที่เพื่อนๆนะครับ ร้านกาแฟชื่อว่า อาร์ค นะฮะ เอ อาร์ เค โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ